ผู้ชมครับตอนนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับนอกจากจะรับมือกับน้ำเหนือที่มากันแล้วตอนนี้มีเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงกันด้วยครับล่าสุดนี้ทางด้านของสทนช.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับประชุมปรับแผนการระบายน้ำเพื่อลดปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในการรับมือปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงนะครับช่วงของวันที่ 13 และก็วันนี้ครับ 14 ตุลาคมครับ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ครับพร้อมด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมครับประเมินสถานการณ์น้ำประจำสัปดาห์สถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือผลการดำเนินงานตาม 10 มาตรการการรับมือฤดูฝนปี 2567 และการเตรียมรองรับฤดูแล้งถัดไปนะครับด้านของนายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.เปิดเผยนะครับว่าเมื่อวานนี้ได้หารือร่วมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมถึงสถานการณ์น้ำในปัจจุบันครับซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยถึงสถานการณ์ดังกล่าวจึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมในวันนี้ครับเพื่อที่จะลงรายละเอียดการปรับแผนรับมืออย่างเข้มข้นการวิเคราะห์การบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับโดยแม่น้ำปิงวังยมและน่านที่จะมามีผลต่อลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มที่ครับเพื่อที่จะให้เขื่อนเจ้าพระยาสามารถลดการระบายน้ำให้ได้มากที่สุดซึ่งจะทำให้บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำตั้งแต่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทอง อยุธยาที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่แล้วไม่ได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ครับ
ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนสิริกิติ์กันค่ะ ปัจจุบันมีการระบายน้ำอยู่ที่ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และยังไม่มีการระบายเพิ่ม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ได้มีการประเมินปริมาณน้ำที่จะเข้ามาเติมในเขื่อนสิริกิติ์ที่จะยังไม่มีในระยะนี้นะคะ จนถึงสัปดาห์หน้า ซึ่งจะทำให้สามารถคงการระบายน้ำไว้เท่าเดิมได้ เพื่อจะสามารถลดปริมาณน้ำในแม่น้ำน่าน และทำให้ปริมาณน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่แม่น้ำยมและทุ่งบางระกำของจังหวัด พิจิตรนะคะ แล้วก็พิษณุโลกเนี่ยสามารถระบายลงสู่แม่น้ำน่านแทน ไม่ให้ไปไหลเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยา ส่วนที่บึงบรเพชรค่ะ ล่าสุดนะคะ รับน้ำหลากเข้าในพื้นที่อยู่ที่ 290 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังคงเหลือศักยภาพนะคะ ที่จะสามารถรับน้ำจากแม่น้ำได้อีกนะคะ ประมาณ 80-90 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังได้หารือกับกรมชลประทานค่ะ ทราบนะคะว่าปัจจุบันค่ะระดับน้ำเหนือของเขื่อนเจ้าพระยานะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 16.5 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง และปัจจุบันมีการระบายน้ำท้ายเขื่อนอยู่ที่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ จึงได้มีการพิจารณาที่จะระบายน้ำไปยังฝั่งตะวันออกให้มากขึ้น และยังที่โครงการมโนรมนะคะ เพื่อเข้าไปในพื้นที่ของชัยนาทและก็เขื่อนป่าสักค่ะ และจะผันลงไปสู่ทุ่งรับน้ำนะคะ ที่มีพี่น้องเกษตรกรเตรียมทุ่ง และมีความต้องการน้ำสำหรับการเตรียมแปลงการเกษตร ที่จะทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถช่วยตัดยอดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาได้ในระดับหนึ่ง และลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลง ซึ่งคาดว่าจะสามารถลดการระบายน้ำเหนือที่เขื่อนเจ้าพระยาได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ในการลดนะคะอยู่ที่ 50-100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และจะมีการประเมินลดการระบายน้ำลงแบบขั้นบันไดค่ะ เพื่อสามารถรองรับสถานการณ์น้ำทะเลหนุนในห้วงวันที่ 13 ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมนี้ จึงไม่ต้องการให้มวลน้ำที่กำลังระบายไปสมทบกับน้ำทะเลหนุนค่ะ